สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 11 มกราคม ประเทศไทยของเรากำหนดให้วันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคม ถือว่าเป็นวันเด็กแห่งชาติ ให้รัฐบาลให้ทุกหน่วยงานให้ทุกองค์กร รวมมาถึงครอบครัวโรงเรียน ได้ให้ความสำคัญกับเด็กๆ ให้เด็กๆได้ ภาคภูมิใจ ในคุณค่าและศักดิ์ศรีของตนเอง เราต้องมาร่วมด้วยช่วยกัน เพราะว่าเด็กๆคืออนาคตของประเทศในอนาคตที่เราจะต้องค่อยๆจากโลกนี้ไป จึงจำเป็นจะต้อง มาสร้างสรรค์ส่งเสริมพัฒนาเด็กๆให้ไปสู่ ความเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ การจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ ก็จำเป็นจะต้องค้นหา พรสวรรค์หรือพระพรของเด็กๆ ตั้งแต่เขายังเป็นเด็กๆเล็กๆ เพื่อจะได้ส่งเสริมและพัฒนา เด็กๆให้ถูกที่ถูกทาง ให้เป็นไปตามระบบระเบียบทางวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ก้าวกระโดดและทีหลังเด็กๆก็จะถึงทางตันเมื่อ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ต้องค่อยๆพัฒนาต้องค่อยๆฝึกไป นะครับ เวลานี้เราจะเห็นใน TikTok มากมายนะครับ ที่เห็นการฝึก ของเด็กๆในประเทศจีนนะครับ เขาพัฒนาตั้งแต่เล็กๆนะครับ ตีปิงปอง เทนนิส กีตาร์ เห็นแล้วก็น่าประทับใจ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เด็กๆมั่นใจในตัวเอง สามารถภูมิใจในเกียรติและศักดิ์ศรีของตนเอง เมื่อมนุษย์นะครับสามารถมั่นใจในตนเอง ภาคภูมิใจในเกียรติยศและศักดิ์ศรีของตนเอง ในความเป็นบุคคลแล้ว ชีวิตก็จะไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้อย่างแน่นอน ถ้าว่าเมื่อไหร่ เด็กๆหรือบุคคลยังไม่ รู้สึกถึงคุณค่าและศักดิ์ศรีของตนเอง ใช้ชีวิตอยู่ไปแบบว่าไร้แก่นสาร ยังไม่ได้ เชื่อมั่นในตนเอง ก็ยังหาทิศทางที่จะไปสู่ความสำเร็จ ก็อาจจะยากสักหน่อย เราจึงต้องพยายามร่วมด้วยช่วยกัน ตั้งแต่ในครอบครัว ในโรงเรียน ในระดับ จังหวัด ในระดับประเทศ ที่จะต้องพัฒนาเด็กๆ ด้วยความจริงจังและจริงใจ ค้นหาเด็กๆในโรงเรียน ให้ได้พบ ทางที่เขาถนัด ทางที่เขาชอบ และพัฒนาเขาไปตามศักยภาพของเขา ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เชื่อได้ว่าเด็กๆทุกคนมี เมื่อเขามีความ ภาคภูมิใจในตนเอง มั่นใจในตนเอง รู้ถึงคุณค่าและศักดิ์ศรีของตน ทางอบายมุขต่างๆก็คงไม่เข้ามาจู่โจมเขาได้ เขาจะเอาชนะ เส้นทางเหล่านี้ได้อย่างแน่นอน ขอเราผู้ใหญ่ ซึ่งนับวันจะล่วงโรยลาไป มาช่วยกันส่งเสริมและพัฒนาเด็กๆใน วันนี้และทุกๆวัน ไม่ใช่เฉพาะวันนี้วันเดียว ทุกๆวันตลอดไป อย่าได้ไปใช้อารมณ์อย่าได้ไปใส่อารมณ์อย่าได้ไป บูลลี่เด็กๆเลยนะครับอันเป็นบาปเป็น มหันตภัยร้ายแรงที่เด็กๆจะจดจำเข้าไปฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกและสักวันหนึ่งก็จะออกมาสู่ จิตสำนึกใน รูปแบบของ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน ข่าวสารทีวีทุกๆวันทุกๆเวลา มีแต่ความโหดเหี้ยมโหดร้าย นะครับไม่ยับยั้ง จิตใจตนเอง สามารถที่จะ ทำร้าย ทั้งพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือทุกคนได้เราต้องมาช่วยกันให้เด็กๆรุ่นใหม่ ได้เรียนรู้ที่จะ มั่นใจในตนเองรู้ถึงคุณค่าและศักดิ์ศรีของตนเองและเดินไปในเส้นทางแห่งความดีงาม โดยผู้ใหญ่ทุกคนตั้งแต่ในครอบครัวต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กๆนะครับ นายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้เขียนคำขวัญให้กับเด็กๆในวันนี้ว่าทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองนะครับ ก็เป็น แนวทางหนึ่งที่ ให้เด็กๆได้ เข้าไปสู่โอกาสที่ตนเองต้องการนะครับ โอกาสเหล่านี้ก็จะต้องมีครอบครัวจะต้องมีโรงเรียนคอยชี้แนะแนวทางให้กับเขาเหล่านั้นว่าโอกาส ที่เขาจะ ได้รับจากการเรียนรู้นี้จะก่อให้เกิดประโยชน์อะไร กับตัวเขาได้มากน้อยเพียงใด ก็โดยอาศัยครอบครัวโรงเรียนเป็นพื้นฐานนะครับ จากนั้นแล้วเขาก็สามารถที่จะปรับตัว ไปสู่การเลือกเส้นทางในการดำเนินชีวิตได้ด้วยตนเอง สำหรับโอกาสเราก็ต้องพยายามที่จะ บอกเด็กๆให้รู้ว่า พระพรหรือพรสวรรค์ของเขาที่มีนี้โอกาสที่เขาจะเรียนรู้เพื่อจะ นำไปประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง ก็สามารถที่จะช่วย ให้เด็กๆได้เห็นเส้นทางในพระพรหรือพรสวรรค์ของตนเองที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบให้นะครับ และวันนี้นะครับ เมื่อสักครู่ก่อนที่ผมจะมาทำรายการ นะครับ ก็ท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะครับ เป็นท้องฟ้าในวันที่เศร้าหมองเหมือนกัน เพราะว่าวันนี้คริสตชนสังฆมณฑลราชบุรี ทั้งมาจากที่ใกล้และที่ไกล ก็จะมาร่วมส่งพระคุณเจ้ากิตติคุณ ยอห์นบอสโกปัญญากิจเจริญ ไปสู่สวงสวรรค์นะครับ ที่อาสนวิหารแม่พระบังเกิดที่บางนกแขวกนะครับ ในช่วงบ่ายนะครับ ก็ ผมเองนะครับ เวลา แต่ละปีเมื่อผมได้รับ Bible Diary นะครับเล่มนี้ปีนี้นะครับ ได้รับแล้ว ผมก็จะ อธิษฐานภาวนา มนขอพระเมตตาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ ตรัสกับผมว่าผมต้องการให้ผมดำเนินชีวิตอย่างไร ผม ได้รับ Bible Diary นี้ นะครับ เนื่องจากว่าในช่วงครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ผมไปกรุงเทพที่วัดนบุญเวนันซิโอเพชรบุรี คุณพ่อเอนะครับ ซึ่งท่านเป็นคนมีน้ำใจดีมากเหมือนกันนะครับ ไม่ได้หวงไว้ ซึ่งพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านซื้อมาเป็นจำนวนมาก ปฏิทินคาทอลิกท่านก็ซื้อมาแจกจ่ายให้กับทุกๆคน ที่มีประสงค์จะนำไปอ่านไตร่ตรองพระวาจานะครับ ถือว่า เป็นความ ใจดีของท่าน เป็นความใจดีที่ถูกทาง เป็นความใจดีที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตคริสตชน ผมได้รับเล่มนี้ในวันที่1นะครับ ในวันที่ ฉลองพระชนนีของพระเป็นเจ้าที่วัดนักบุญเวนันซิโอ แต่ก่อนหน้านี้ในวันที่ 28 ธันวาคม ผมเองก็ได้ไปร่วมงาน ประชุมสามัญประจำปี หรืองานรื่นเริงของพี่น้องคนมาลี สังฆมณฑลราชบุรีนะครับ โดยมีที่วัดนักบุญยาโกเบ มีพระคุณเจ้ากิตติคุณ ขอโทษครับ โดยมีพระคุณเจ้า ซินวิโอสิริพงษ์จรัสศรี มีคุณพ่อจำเนียน คุณพ่อเจ้าวัด คุณพ่อกิตติเดช คุณพ่อ วีระเทพนะครับ จิตตาธิการภูเรือเขตเหนือและเขตใต้ เป็นประธานในพิธีบูชาขอบพระคุณ โดยพระสังฆราชซิมวิโอสิริพงษ์จรัสศรี ก็ทุกๆท่านได้รับ ข้อคิดจากคำเทศของท่าน ได้เห็นถึงความมีน้ำใจดีของคุณพ่อเจ้าวัด และคุณพ่อที่เป็นจิตตาธิการทั้งสองที่มีความใส่ใจ ใน คนมาลีนะครับ ผมก็ ก่อนจะ ร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณ ก็เห็นหนังสือ Bible Diary เล่มนี้วางอยู่หน้าวัด ซึ่งที่วัดนักบุญยาโกเบก็ยังมีหลายเล่มอยู่เหมือนกัน ก็ถือว่าคุณพ่อแต่ละองค์ก็คงเห็นถึงความจำเป็นและสำคัญในพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผมจึงนำมาอธิษฐานภาวนาและ วอนขอพระเมตตาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ว่าพระองค์จะทรงตรัสกับผมอย่างไร และที่สุดแล้ว สิ่งที่ผมเปิดไป ตาม ไม่ได้กำหนดว่าเปิดหน้าไหน ผมเปิดไปได้ในวันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคมนะครับ วันลึกถึงนักบุญโยอากิมและนักบุญอันนา บิดามารดาของพระนางมารีพรหมจารีนะครับ ผมได้ เป็น บุตรศิลานะครับ หนังสือบุตรศิลาในบทที่ 44 ข้อ 1 ถึงข้อ 15 นะครับ และผมจิ้มลงไปได้ในประโยคที่ว่าชุมชนต่างๆ จะประกาศปรีชาญาณของเขา ที่ประชุมจะสรรเสริญเขา และเนื่องด้วยว่าวันนี้เราจะร่วมไว้อาลัยส่ง พระคุณเจ้ากิตติคุณยอห์นบอสโกปัญญากิจเจริญ เข้าสู่สวงสวรรค์ ผมจึงเห็น ว่า ในหนังสือบุตรศิลาตอนนี้ มีความ เหมือนกับการดำเนินชีวิตของพระคุณเจ้าปัญญา ผมจึงขอนำหนังสือบุตรศิลาบทที่ 44 ตอนนี้ มาร่วมไว้อาลัยแก่ท่านด้วยนะครับ ผมขออ่านตามนี้นะครับ เราจงสรรเสริญบุคคลเรืองนามเถิด คือบรรพบุรุษของเราตามลำดับชั่วอายุคน แต่ บรรพบุรุษของเราเป็นผู้มีเมตตา คุณงามความดีของเขา ไม่มีวันถูกลืม มรดกมีค่ายังคงอยู่กับเชื้อสายของเขา เชื้อสายของเขาซื่อสัตย์ต่อพันธสัญญา เชื้อสายของเขาจะดำรงอยู่ตลอดไป ความรุ่งเรืองจะไม่ถูกลบล้างเลย ศพของเขาถูกฝังไว้อย่างสงบ แต่ชื่อเสียงจะคงอยู่ตลอดไป ชุมชนต่างๆจะประกาศปรีชาญาณของเขา ที่ประชุมจะสรรเสริญเขา ขอร่วมไว้อาลัยบิดาผู้ใจดี บิดาผู้คอยให้กำลังใจผม บิดาผู้มีน้ำใจดีกับทุกๆคน เป็นต้นพี่น้องคนมาลีนะครับ แด่พระคุณเจ้ากิตติคุณยอห์นบอสโกปัญญากิจเจริญ วันเสาร์ที่ 11 มกราคม 2025 นะครับ สำหรับพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าในวันนี้นะครับ เป็น หนังสือจดหมายของนักบุญยอห์นฉบับที่ 1 ในบทที่ 5 ข้อ 14 ถึงข้อ 21 นะครับ ต่อจากเมื่อวานนี้พระวสารของนักบุญยอห์น ในบทที่ 3 ข้อ 22 ถึงข้อ 30 นะครับ ผมก็ขอนำพระวาจา มาแบ่งปันแก่ทุกๆท่านในวันนี้นะครับ ความมั่นใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าก่อให้เกิดพลังแห่งการอธิษฐานภาวนานะครับ เมื่อเรามีความมั่นใจ ในองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว เราจะพูดคุยกับพระองค์ก็โดยการอธิษฐานภาวนา เป็นพลัง แห่งการอธิษฐานภาวนา การอธิษฐานภาวนาแบ่งเป็นสองประเภทนะครับ ประเภทแรกคืออธิษฐานภาวนาเพื่อตนเอง ประเภทที่สองอธิษฐานภาวนาเพื่อผู้อื่น นะครับ แต่ต้องไม่ใช่ บาปที่นำไปสู่ความตายนะครับ ในการอธิษฐานภาวนาเพื่อตนเองและเพื่อผู้อื่น ภาวนาได้ในทุกเรื่อง แต่ต้องไม่ใช่บาป ภาวนา เพื่อบาปที่นำไปสู่ความตาย ไม่สามารถที่จะอธิษฐานภาวนาวอนขอพระเมตตาจาก <coughs> องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ บาปที่นำเราไปสู่ความตายก็คือ บาปที่เรา ละทิ้งองค์พระผู้เป็นเจ้า หันหลังให้กับพระองค์ และก็หันหน้าไป นับถือรูปเคารพ ซึ่งมีมารร้ายเป็นเจ้าของนะครับ นี่คือบาปที่เราไม่สามารถอธิษฐานภาวนาวอนขอพระเมตตารักจากองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ นั่นก็คือการทิ้งองค์พระผู้เป็นเจ้า หันหลังให้กับพระองค์และหันหน้าไปสู่รูปเคารพต่างๆ รูปเคารพต่างๆ ทรัพย์สินเงินทองเกียรติยศชื่อเสียง ความอยากมีอยากได้อยากเป็น ความโลภโกรธหลงกิเลสราคะตัณหาต่างๆ มาจากมารร้าย มารร้ายมันเป็นเจ้าของสิ่งของเหล่านี้ นะครับ ดังนั้นวิธีที่เราจะ หลุดพ้นจากการนับถือรูปเคารพก็คือ นะครับ ในพระวสารในวันนี้ให้องค์พระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลางชีวิตของเรานะครับ เหมือนกับที่นักบุญยอห์นบัพติสต์ให้องค์พระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลางของชีวิตเช่นเดียวกัน ในวันนี้นะครับเราจะได้เห็นว่าทำไมนักบุญยอห์น จึงให้องค์พระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลางในชีวิต ข้อที่1นะครับ ท่านบอกเลยว่าท่านไม่ใช่เจ้าบ่าวท่านขอเพียงเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเท่านั้น ท่านเป็นเพียงเพื่อนเจ้าบ่าวเท่านั้น นะครับ ท่านมีแต่ความถ่อมตน เพื่อให้องค์พระเยซูเจ้าสูงขึ้น ท่านขอด้อยลงด้อยลงเพื่อให้พระสิริมงคลพระสิริรุ่งโรจน์ขององค์พระเยซูเจ้าได้สูงขึ้น นี่คือ เจ้าบ่าวคือองค์พระเยซูเจ้านี่คือ องค์พระเยซูเจ้าสูงขึ้นแต่ตนเองด้อยลง นี่คือมาจาก นักบุญยอห์นแบปติสต์นะครับ ข้อที่3นะครับ ท่านไม่รับสมอ้าง ว่า ท่านทำพิธีล้าง ให้กับทุกๆคนจะสมบูรณ์แบบ เกี่ยวกับพิธีล้าง ที่สมบูรณ์แบบที่สุดก็คือ พิธีล้างที่องค์พระเยซูเจ้าทรงมอบให้ โดยอาศัยพระจิตเจ้า และน้ำจะทำให้สมบูรณ์แบบ ท่านทำพิธีล้างด้วยน้ำเท่านั้น ท่านจึงไม่สมอ้างว่าพิธีล้างของท่านสมบูรณ์แบบแล้วท่านให้องค์พระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลางสำหรับชีวิตของท่าน ข้อที่4นะครับ ศิษย์บางคนของยอห์นเองก็มาบอกว่า มีประชาชนจำนวนมาก ไปให้องค์พระเยซูเจ้าทรงทำพิธีล้าง ท่านก็ไม่ได้อิจฉาที่ประชาชนไปหาพระเยซูเจ้าเพื่อให้ทำพิธีล้าง ท่านบอกว่านั่นแหละ คือความจริงของชีวิตแล้ว ท่านขอเป็นพยานได้ นะครับนี่คือ4เรื่องทั้งครบที่ เป็นแบบอย่างให้กับเราที่เราสามารถที่จะขจัด การไม่ไปนับถือรูปเคารพได้เหมือนกับที่นักบุญยอห์นบัพติสต์ได้ บอกเราได้กระทำให้เราเห็นแล้วว่า สิ่งแรกก็คือเราเป็น ผู้ที่มีองค์พระผู้เป็นเจ้ามีองค์พระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลาง เราเป็นผู้ร่วมงานกับพระองค์เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวทำให้งานมงคลสมรสนี้ได้เกิดมีชีวิตชีวาได้เป็นเพื่อนที่คอยดูแลทุกสุข ดูแลต้อนรับญาติมิตรของเจ้าบ่าวทุกๆคน แล้วเราก็ถ่อมตน ไม่ได้สมอ้างเลยว่าตนเองเป็นผู้รู้ตนเองเป็นผู้ฉลาดตนเองเป็นผู้ที่เก่งแล้วแต่ ยกสิ่งที่ดีที่สุด ความงามของชีวิตที่สุดที่ตนเองได้เป็นอยู่ ตนเองได้มีอยู่ ตนเองได้มีลมหายใจอยู่ในเวลานี้ ให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้กับพระเยซูเจ้า สรรเสริญพระองค์ ถ้าไม่มีองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่มีองค์พระเยซูเจ้าแล้ว ชีวิตของตนเองก็จะดับสูญไปอย่างแน่นอน นะครับ รวมทั้ง ไม่ได้ คิดว่าตนเองจะดีจะเก่งใดๆ ให้ ทุกๆเรื่องในชีวิตของตนเองเป็นพระพรที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานให้กับตนเองผ่านทางพระจิตเจ้านะครับ ดังนั้นเมื่อสามารถให้องค์พระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลางในชีวิตได้แล้ว เราจะไม่หนีหายไปจากพระองค์ เราจะหันหน้าเข้ามาหาองค์พระเยซูเจ้า ยิ่งวันยิ่งใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้น การอธิษฐานภาวนาของเราก็จะมีพลังเพื่อตัวเราเองเพื่อผู้อื่นได้อย่างมั่นใจอย่างแน่นอน ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกๆท่าน แล้วเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ